ไอ้พจน์พักเครื่อง ถามตาถามถามตาสียนเฮ้ย
โอ้ย โอ้โหชน
นั่นว่าแล้ว
โอ้ยเบรกเบรก
แล้วทำไงต่อ
โอ้โห
แล้วน่ากินมากเลยต้น
เรียบร้อยเลยแล้วเราจะไปได้ไหมน่ะ
เห็นทุกคนเลยเหรอ
โอ้โห
มีกล้องพอดี
ลงไปดูข้างล่าง
แกงไทยมันต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆเท่านั้นถึงจะเข้าถึงรสถึงชาติความเป็นไทยรอยไทยก็อร่อย
โอ้โห
เทศกาลนี้ไม่ว่าจะปิกเหนือแอลอีสานกลับโคราชผ่านพัทลุงมุ่งนครขึ้นนาไปเชียงใหม่ผ่านลำปางกลับอุบลลงอุดรไปเลยเลยไปหนองบัวลำพู
จองตั๋วกลับบ้านก่อนใครได้ไปแน่นอนกับตู้ เอ เจ เติมสบาย วันนี้สามารถจองตั๋วรถบขสและชำระเงินผ่านตู้ เอ เจ เติมสบายได้แล้วทุกเส้นทาง แถมเลือกที่นั่งได้และจองตั๋วล่วงหน้าได้ถึง
หกสิบ วัน
พิเศษสำหรับผู้ใช้บริการและเจ้าของตู้ยังมีสิทธิ์ลุ้นทอง เพียงจองตั๋วก็รับฟรีห้าสิบหรือชำระค่าตั๋วก็รับฟรีหนึ่งสิ
แม่งไปเฉยเลยสิบล้อ
รีบเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เข้า
ลูกแม่เข้าครัวแล้ว
ปิดม่านแล้ว